สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบสอง นะคะลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด แอดไม่ได้ลงนะคะ แต่แอดลงให้ในกลุ่มนะคะ ก็เข้า หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตรงๆนะคะ ที่แอดให้นะคะ มาดูแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง กันเลยค่ะ วันนี้ที่ ยี่สิบสอง นะคะลาวสตาร์ ตัวเน้นตัวฟันของแอดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ยังไงแอดก็ขอฝากไว้ แค่ว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ <coughs> หวยมันเป็นได้แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้นะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แนวทางวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะลาวสตาร์นะคะ ดูกันเลยค่ะ ก่อนที่แอดจะลงหรือจะจับคู่ให้นะคะ มาดูลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบ เนี่ยค่ะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แอดไม่ได้ลงเมื่อคืนนะคะ แต่แอดลงให้ในกลุ่มนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ที่แอดลง หก ตัวที่น่าจะมามี เก้า มี แปด มีเจ็ด มี เก้า มี แปด มี สาม นะคะก็เข้า หนึ่ง ผลที่ออกออก หนึ่งเก้าเก้า เจ็ดสี่ นะคะ แอดก็วงให้ เก้าเก้า แล้วก็ แปดแปด เก้าแปด เจ็ดสาม นะคะ เน้นๆที่แอดวงนะคะ ก็เข้าปังๆนะคะ เก้าเก้า นั้นออก หนึ่งเก้าเก้า ข้างล่างออก เจ็ดสี่ นะคะ แต้มหนึ่งนะคะล่างนะคะ มาดูแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง เลยค่ะ แนวทางวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง นี่นะคะเรา <coughs> วันที่ ยี่สิบสอง แนวทางลาวสตาร์นะคะ วิ่งลูดเน้นเน้นวิ่งลูดนะคะ มี สี่ กับ สาม นะคะ เน้นเน้นสี่ กับ สาม นะคะ มาดูกันเลยค่ะแอดจะจับคู่ให้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวที่น่าจะมาเป็นแนวทางในวันที่ ยี่สิบสอง มี สี่ มี สาม มี สอง มี สี่ มี สาม มี เก้า นะคะ นี่นะคะ สี่ สาม สอง สี่ สาม เก้า นะคะ แอดจะจับคู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งนะคะ มีคู่ที่หนึ่งได้ สี่ สี่ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง สี่ สาม สี่ เก้า สาม สี่ สาม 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 สี่ สาม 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 เก้า แล้วก็สอง สองอะไรสองสี่สองสาม สอง เก้านี่นะคะที่จับคู่ออกมาได้แล้วนะคะ ได้สี่สี่สี่สามสี่เก้าสามสี่สามสามสามเก้าสองสาม สองสี่สองสามสองเก้านะคะที่แอดคิดว่าน่าจะมาเป็นแนวทางในวันที่ยี่สิบสองนะคะลาวสตาร์เท่านั้นนะคะลาวสตาร์แนวทางลาวสตาร์นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทาง มาดูตัวเน้นตัวฟันที่แอดจะวงให้นะคะมาดูกันเลยค่ะตัวแรกแอดเน้นๆนะคะ สี่สี่ แล้วก็ สามสาม สองเก้า นี่นะคะ เน้นๆสองเก้าแล้วก็สี่สี่นะคะ สี่สามสามสี่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เผื่อมันมาด้วยกันนะคะ แต่ตัวนี้ตัวฟันแอด สี่สี่สามสาม สองเก้านะคะเน้นๆนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ ยังไงแอดก็ขอ ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าชอบชิปชิปนี้หรือ แอดลงผิดพลาดตรงไหนก็ขอคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะออกความคิดเห็นมาได้นะคะคอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะคะว่าผิดพลาดตรงไหนแอดทำยังไงบ้างแอดทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้บอกได้นะคะมาดู เอ่อยังไงแอดก็ขอฝาก ช่องด้วยนะคะช่อง เก้าเก้า แอ พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะแอดขอฝากช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแอดมาลงแนวทาง ฮานอยรวมให้นะคะสวัสดีค่ะ